สวัสดีครับผม พบกับช่างนาซ่อมเครื่องอัดฟาง นะครับ วันนี้ก็มีอู่มีร้านของตัวเองนะครับ รับงานเองโดยตรงจากลูกค้านะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับเครื่องจากลูกค้า ทางบุรีรัมย์นะครับ มา ทำการดัดแปลงนะครับ ใส่ลูกเล่นชุดขาเขี่ยฟาง ให้กับลูกค้านะครับ มาทำที่อู่นะครับนะมาทำอยู่ที่ร้าน ช่องทางติดต่อหรือรับชม คลิปนะครับ ช่างซ่อมเครื่องอัดฟางนะครับของเพจนะครับ แอปส้มนะครับ ก็ช่างซ่อมเครื่องอัดฟางทั่วไทยนะครับ เบอร์โทรก็ 0931070836 ช่างนาดนะครับ เบอร์เดียวนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรมีรองรับนะครับ เดี๋ยวพาไปชม แม็กซี่ตัวนี้ที่มาแปลงชุดขาเขี่ยฟางนะครับ เสริมลูกเล่นให้กับลูกค้านะครับ ไปกันเลยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ เสร็จแล้วนะครับทำสีแล้วเหลือทดลองฟางในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมคลิปตอนทดลองฟางนะครับ ตัวนี้เป็น MF 224หรือว่า Maxi 224 นะครับ เป็นล้อหลบนะครับ หรือลูกค้าที่มี แม็กซี่ใช้อยู่เป็นพวก 124 128 นะครับ อยากแปลงล้อหลบเหมือน 224 228 นะครับ สอบถามเข้ามานะครับ หรืออยากได้ชุดขาเขี่ยฟาง อยากติดวินไฟฟ้ายกกระจังหน้าโดยที่ไม่ต้องลงมา ปรับกระจังหน้าขึ้นลงด้านล่างนะครับ กดรีโมทอยู่บนรถไถนะครับ แล้วก็ชุด ร่อนเอาเม็ดข้าวเปลือกนะครับ อยากได้เม็ดข้าวเปลือก ขณะเดียวกันก็ได้ฟางไปด้วยนะครับ ก็สอบถามเข้ามาครับที่ 0931070836 ช่างนาดครับผม หรือมีปัญหามัดบ้างไม่มัดบ้างนะครับ เคย ลองแก้แล้วไม่หายก็ ลองมาใช้บริการเราดูนะครับ แก้ไม่หายก็ไม่เอาตังค์นะครับผม ลูกค้าที่ใช้ แม็ก อินเตอร์นะครับ มีปัญหาเรื่องสลักล็อกคานหน้า แตกหักบ่อยนะครับ แก้ไม่จบอยากแปลงเป็นชุด สลักล็อกคานหน้าเหมือนของอินเตอร์ 445 นะครับ ก็สอบถามเข้ามาครับ ที่ 0931070836 ครับผม อยากได้ตัวเครื่องสูงนะครับ ก็รับแปลงนะครับ อยากได้ล่องเชือกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เบอร์โทรก็ 0931070836 สวัสดีครับ